ก็ชี้แจงเสร็จแล้วนะครับวันนี้ก็ใช้เวลาประมาณในส่วนของผมเองใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะครับในการชี้แจงอธิบายนะรายละเอียดต่างๆนะครับนะวันนี้ก็เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับ อันนี้ก็เป็นการชี้แจงต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะซึ่งเป็นไปตามพรบตำรวจฉบับใหม่ก็ฉบับปี 65 นะครับนะเพราะว่าในพรบตำรวจฉบับใหม่นี้กำหนดให้มีคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะกรณีที่ตำรวจเนี่ยนะถูก การกระทำที่ไม่เป็นธรรมนะต่างๆนะฮะแต่ถ้าเป็นประชาชนเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการร้องทุกข์นะฮะที่ประชาชนสามารถมาร้องเรียนได้นะครับก็จะมี2คณะกรรมการนะครับนะซึ่งบัญญัติไว้ในพรบตำรวจปี 65 คือฉบับใหม่อันนี้นี่เองนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนของผมเนี่ยก็มาใช้สิทธิ์ตามกฎหมายนะครับในเรื่องของการมาชี้แจงด้วยตัวเองด้วยวาจานะต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมนะฮะวันนี้การชี้แจงก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นหลังนี้ไปก็รอคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมมีคำวินิจฉัยนะครับก็เรียกว่า คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมก็เปรียบเสมือนศาลปกครองชั้นต้นนะครับนะถ้าหาว่า มีคำวินิจฉัยเป็นบวกกับผมนะผมก็จบแค่นี้นะแต่ว่าถ้ามีคำวินิจฉัยไม่เป็นคุณนะฮะผมก็สามารถไปใช้สิทธิ์ในศาล ปกครองสูงต่อไป
วันนี้
นะครับ
ถือว่าหมดเปลือกหรือยังข้อมูลที่ให้
หมดแล้วครับหมดแล้ว
ท่านรองยอมรับว่าหมดเปลือกแล้วนะ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
ผลจะออกมายังไงเนี่ย
ก็ต้องยอมรับ
รับได้ไหม
แล้วก็ต้องยอมรับครับเพราะว่ามันเป็นกระบวนการกฎหมายนะ
โดยเฉพาะที่มีการกล่าวอ้างหรือข่าวล่ำลือว่าผลเนี่ยจะออกมาเป็นทางลบกับท่านรองเนี่ยมองยังไงกับ ข่าวลือนั้น
ก็ ไม่เป็นไรฮะวันนี้ผมเชื่อมั่นในกระบวนการนะฮะก็เดี๋ยวรอคณะกรรมการวินิจฉัยนะครับคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมวินิจฉัยเป็นประการใดก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะฮะแต่ว่า ผมเนี่ยยังสามารถใช้สิทธิ์ต่อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือในศาลปกครองสูงนะครับ
ท่านรองครับตอนท่านชี้แจงนะครับ มีคณะกรรมการบางท่านได้ซักถามในประเด็นที่ชี้แจงไปบ้างไหมครับ
อ๋อไม่ครับคือระบบเนี่ยคณะกรรมการก็จะรับฟังอย่างเดียวนะครับ
อ๋อ
นะ
ไม่มีการซักถามนะครับ
เพราะว่าในเอกสารเนี่ยเรามีการส่งเอกสารไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเอกสารเนี่ยคณะกรรมการเขาจะมีข้อมูลอยู่ส่วนหนึ่งแล้วนะครับนะเราก็ชี้แจงไปตามกระบวนการนะครับ
มีความมั่นใจและเชื่อมั่นในส่วนของคณะกรรมการว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทางท่านมากน้อย
คราวนี้
ผมเชื่อมั่นว่าผมจะได้ความเป็นธรรมนะครับนะก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ผมก็ชี้แจงไปตามอำนาจหน้าที่ตามกระบวนการนะครับนะ
แต่ถ้าผลออกมาเป็นบวกล่ะ รองจะดำเนินการยังไง บวกกับท่านรองอ่ะ
อ๋อถ้าเป็นบวกกับผมนะครับผมก็ได้กลับเลยครับ
กลับแล้วมันต้องขั้นตอนมันต้องเป็นยังไง
ขั้นตอนก็ตร.ก็จะมีคำสั่งเพิกถอนคำสั่งให้ออก ต่างๆนะครับก็ตามที่คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมมีมติ นะครับ
ในเมื่อคำสั่งให้ออกของท่านเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์เนี่ยแต่ตรจะไปเพิกถอนคำสั่งอะไร
อ๋อไม่ใช่ก็เป็นคำสั่งที่ตร.เนี่ยออกคำสั่งไว้แต่ว่าคำว่าไม่สมบูรณ์หมายว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านบอกว่าคำสั่งนั้นไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับนายกรัฐมนตรีจึงไม่นำความขึ้นกราบบังคมทูลนะครับนะเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีจึงส่งคำสั่งทั้งหมดกลับมาให้ตร.นะครับ
ท่าน2 ชั่วโมงที่เข้าไปนั่งให้ ข้อมูลทุกอย่างนะครับปฏิกิริยาในการโต้ตอบของทางคณะกรรมการ มีรู้สึกไงบ้าง
อ๋อไม่ครับ ท่านต้องรับฟังข้อมูลรอบด้านนะครับนะก็เรียกว่ารับฟังข้อมูลทั้งสองฝ่ายนะฮะรับฟังข้อมูลรอบด้านนะครับ
ยังสงสัยว่าในเมื่อตลเนี่ยยังไม่มีคำสั่งให้ท่านออกราชการ แต่ตลจะเพิกถอนคำสั่งอะไรให้
อ๋อ
ท่านล่ะ
ก็เป็นคำสั่งที่ผู้ใช้อำนาจผบ.ตร.เนี่ยนั้นเนี่ยนะมีคำสั่งให้ผมออกราชการไว้ก่อนแต่เพียงแต่ว่าในส่วนของท่านนายกเนี่ยคืออย่างนี้ถ้าเป็นกรณีเป็นนายพลนะถ้าเป็นกรณีนายพลเนี่ยนะครับจะต้องนำความขึ้นกราบบังคมทูล แต่ถ้าเป็นกรณี พันเวกต่างๆเนี่ยก็แค่ผบ.ตร.ก็จบให้มีคำสั่งออกราชการไว้ก่อนก็จบใช่ไหมครับแต่ว่ากรณีเป็นนายพลเนี่ยจะต้องนำความขึ้นกราบบังคมทูล ใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้น คำว่าไม่สมบูรณ์ณที่นี้หมายว่าท่านนายกเนี่ยท่านมีคำวินิจฉัยกฤษฎีกามาเป็น ทางพิงใช่ไหมครับท่านนายกก็มองว่าท่านก็เชื่อคำวินิจฉัยกฤษฎีกาท่านนายกก็บอกว่าคำสั่งนั้นยังไม่สมบูรณ์นะก็ให้ตร.กลับไปดำเนินการ นะก็อยู่ที่ตร.แล้วนะครับ
แต่ถ้าเป็นบวกล่ะแต่ถ้าเป็นลบกับท่านล่ะ
ถ้าเป็นลบผมก็ต้องไปใช้สิทธิ์ต่อนะครับในศาลปกครองชั้นสูง นะครับ
ท่าน ได้ฟังท่านคู่กรณีชี้แจงด้วยไหมครับ
ฟังฮะต้องฟังทั้งสองฝ่ายนะเขาเรียกว่าการฟังความสองด้านการฟังความสองฝ่ายนะครับนะฮะ
แล้วได้มีการเจอกับคู่กรณี
เจอครับเจอกันอยู่
ได้พูดคุยกันบ้างไหมครับ
ก็ไม่ได้คุยครับนะ
หลังจากชี้แจงไปแล้วมีความรู้สึกว่าสบายใจขึ้นหรือว่าหนักใจหรือเครียดมากกว่าเดิม
ไม่ฮะผมก็สบายใจอยู่แล้วทั้งก่อนชี้แจงหลังชี้แจงนะครับนะเพราะว่าเราก็มั่นใจว่าเรา ทำไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับนะแล้วเดี๋ยวความเป็นธรรมมันจะมาเองนะครับนะ
ในส่วนที่บอกว่าจะร้องศาลปกครองสูงสุดในภายหลังเนี่ยขั้นตอนจะร้องชั่วคราวคุ้มครองชั่วคราวหรือยังไงฮะ
ก็ต้องร้องหมดทุกประเด็นก็ต้องร้องหมดทุกประเด็นตามที่กฎหมาย ให้สิทธิ์เราอะครับนะ
ท่านถามตรงๆครับณตอนนี้ท่านมีคำตอบอยู่ในใจไหมครับหลังจาก
นะครับ ผมไม่มีคำตอบก็ต้องรอคณะกรรมการอย่างเดียวนะครับไปตอบแทนไม่ได้นะ นะครับ
เอ๊ะณตอนนี้ท่านสามารถยื่นคุ้มครองต่อศาลปกครองสูงสุดได้เลย
นะ ยังครับยัง
จนกว่าเมื่อไหร่ฮะ
จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยออกมา
ซึ่งที่ประชุมได้บอก
ต้องให้จบประเด็นนี้ก่อน
ไหมคะว่ากรอบระยะเวลาคำวินิจฉัย
ยังฮะท่านไม่ได้บอกนะครับนะ
จากที่ได้ฟังกับของคู่กรณีชี้แจงเนี่ยเราเชื่อว่ามันอาจจะเป็นไปตามนั้นไหมหรือว่าฟังว่ามันมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหน
โอ้ยังตอบไม่ได้เพราะน้ำหนักมากน้อยอยู่ที่คณะกรรมการนะ ต้องรอคณะกรรมการอย่างเดียวนะครับ
แล้วส่วนตัวท่านคิดว่าคำชี้แจงเนี่ยมัน
เราก็ทำอย่างเราก็ทำในส่วนของเราให้สมบูรณ์นะครับเราก็ทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ไว้ก่อนนะครับนะในการที่การเตรียมความพร้อมการที่มาชี้แจงเราก็ทำของเราให้สมบูรณ์นะครับนะแต่ส่วนการพิจารณาเนี่ยเป็นการพิจารณาของคณะกรรมการแล้วนะครับนะ ต้องรอฟัง
แต่ข่าวลือเนี่ยท่านก็ยังเชื่อว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับข่าวลือที่ว่าท่านเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำ
ข่าวลือผมไม่ได้ยินเลยจริงๆผมไม่มีข่าวลืออะไรมาถึงผม
แต่ถ้ามันเป็นตามที่ข่าวลือเขาระบุแล้วว่าเสียงข้างมากเนี่ยจะเห็นในทิศทางเดียวกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เราก็ต้องน้อมรับอ่ะเราก็ต้องไปศาลปกครองสูงสุดต่อนะครับนะจะเป็นอย่างไรก็ต้องน้อมรับนะครับนะ นะแล้วก็ เดี๋ยวรอฟังกันนิดหนึ่งนะครับนะก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานนะครับ
ส่วนไอ้คำสั่งที่จะมีคำวินิจฉัยเนี่ยต้องส่งไปหาถึงท่านโดยตรงเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องเขาจะส่งมาให้ที่บ้านเลยนะครับ ก็ส่งมาให้ที่บ้านเลย
โอกาสที่จะท่านจะเจอเองเหมือนหมายจับหมายค้นอย่างนั้นมีไหม
เจอคำสั่งใช่ไหม
เจอคำสั่งเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่เขาต้องส่งมาให้ผมที่บ้านเลย ครับผมต้องรับเอง คนอื่นรับไม่ได้หรอก
ท่านจะนัดสื่อมวลชนแถลงด้วยไหมฮะหลังจากได้รับคำสั่งแล้ว
นะ ก็เดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวสักพักท่านก็ต้องรู้แหละ
แล้วถ้าผลออกมาเป็นลบจะมีการร้องคณะกรรมการชุดนี้อีกไหมครับ
นะ ไม่ไปร้องไม่ร้องเราต้องไปยื่นตามสิทธิศาลปกครองสูงสุดต่อ
ไม่มีการร้องเอาผิด
ไม่เราไปเอาผิดท่านไม่ได้หรอกนะครับเพราะท่านพิจารณาอย่างเป็นธรรมนะ
วางแผนยังไงกับคำสั่งมันเป็นลบอนาคตหรือว่าชีวิตเนี้ยจะวางแผนยังไงไว้
วันนี้ก็ต้องใช้สิทธิ์ไปศาลปกครองสูงสุดต่อนะครับมันยังไม่ได้จบตรงนี้นะครับถ้าเป็นลบนะ นะครับนะ
บิ๊กโจ๊กครับแล้วถ้าเกิดเป็นผลดีอะครับ อันนี้จะยังคงตามคำเดิมไหมครับว่าถ้าเกิดกับตรเนี่ยจะไม่ฟ้องใคร
อ๋อแน่นอนแน่นอนเราลั่นวาจาไว้แล้วต้องทำตามนั้นไม่งั้นใครจะเชื่อเราล่ะนะ นะครับเรากลับมาทำงานดินะครับ
แต่ในใจก็คิดว่าจะได้กลับนะนี่ในรอบกี่เดือนเนี่ยที่ได้กลับมานะครับท่าน
ก็ประมาณ4 เดือนละนะ4 เดือน
คิดถึงไหม
นะ
คิดถึงไหม
ท่านคะ
ก็คิดถึงบ้างนะครับ
กังวลไหมคะว่าผลอาจจะไม่ทันในช่วงของการเสนอชื่อแคนดิเดตผบ.ตร.คนใหม่
ก็ตรงนี้ก็อยู่ที่คณะกรรมการนะครับนะผมก็รอฟังอย่างเดียววันนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้วเราหมดหน้าที่แล้วนะเพราะเราชี้แจงแล้วถือเราจบตรงนี้นะครับนะ
แต่การขอศาลคุ้มครองชั่วคราวเพื่อจะให้มีผลเนี่ยมันก็สามารถอยู่ในกรอบของกันยายนที่สามารถ
โอ้อันนี้เราตอบแทนศาลไม่ได้นะครับนะ เพราะว่าเราวันนี้อย่าเพิ่งไปคิดตรงนั้นเอาตรงนี้ก่อน นะเอาเรื่องการกลับไม่กลับก่อนนะ
แต่มีการทำนายจากโหรบอกว่าประเทศไทยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำ ตรงตัวเองนะคิดว่าในส่วนนี้มีเกี่ยวข้องกับการทำนายของโหรนะ
ไม่รู้เรื่องเลยจริงๆ
เขาว่าจะมาเป็นรองนายกคุมตำรวจที่เคยได้ยินไหม
โอ้ย ยังเอานี้รอดก่อนนะ นะ เอานี้รอดก่อน
รู้สึกเหนื่อยไหมครับเหมือนว่ายน้ำวนอยู่ที่เดิมไหมครับ
มันก็อย่างนี้ถามว่าเหนื่อยไหมเราก็ต้องเหนื่อยบ้างนะเราก็ต้องเหนื่อยบ้างแต่ว่าเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราเพราะเป็นสิ่งของเราอะนะถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำให้นะครับเพราะว่าอันนี้ ไม่ใช่ระบบไปวิ่งเต้นได้นะเราก็ต้องเอาข้อกฎหมายเอา หลักการหลักเกณฑ์หลักการมา อธิบายมาต่อสู้นะครับนะเพราะฉะนั้นนะ
แต่การที่ตัวเองไปเปลี่ยนชื่อหรือว่าเพิ่มตัวชอช้างเนี่ยมันจะทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถมีชีวิตที่ยืนยาวหรือเปลี่ยนแปลงกับคำวินิจฉัยต่างๆได้ไหม
มันไม่ใช่เพียงแต่ว่าเป็นแค่สิริเป็นสิริมงคลนะการเปลี่ยนการเพิ่มชอช้างใหม่ตัวนะครับเพราะว่าความจริงแล้ว คืออาจารย์ท่านนี้นะฮะท่านดูผมไม่นานแล้วนะฮะแต่ว่าเพียงแต่ว่าผมไม่ว่างนั่นเองนะตั้งแต่ตอนโอ้ยตั้งแต่รอบก่อนที่ผมไปช่วยสำนักนายกแล้วนะครับนะแต่เพียงแต่ว่าผมกลับมาก็โหมงาน พอเวลาวันนี้อะไรที่ทำเป็นมงคลได้เราก็ทำนะ
เขาทักว่าไง
เดี๋ยวโหรายละเอียดจะไปรู้เลย
พี่โจคะแล้วเพิ่มชอช้างมานี่ยังเป็นพระพรหมอยู่ไหมคะยังความหมายพระพรหม
การ
แล้วมันสะกดยังไงอ่ะ
ไม่
ยังอ่านเหมือนเดิมไหมครับ
มัน
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมแหละสุรเชษฐ์เหมือนเดิม
สุรเชษฐ์เชษอย่างนี้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่สุรเชษฐ์เหมือนเดิมนะ
ความหมายอะคะ
เหมือนเดิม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 นะ
ความหมายเหมือนเดิม
มันเป็นการสะท้อนว่าช้างชนช้างนะครับ
ไม่มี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 อย่าไปคิดเยอะนะโอเคไหม
เมื่อกี้ได้คุยกับท่านรองกิติรัตน์ไหม
อ๋อไม่ได้คุยเพราะว่านั่งคนละฝั่ง
ยกมือไหว้กันไหมรุ่นพี่รุ่นน้อง
ไม่เพราะว่าเข้าไปก็ต้องนั่งทำหน้าที่แล้วนะ ก็ไม่ได้คุยเลยเพราะนั่งห่างกันเยอะนะ
ไม่ได้สบตากันเลยเหรอ
นะครับ ไม่ได้คุยหรอกเพราะว่าต้องอ่านเอกสารเยอะโอ้เอกสารผมเยอะ
แล้วบรรยากาศเป็นยังไงคะตึงเครียดไหมหรือว่า
นะครับ ก็ไม่ได้ตึงเครียดก็เราก็ชี้แจงไปตามสิ่งที่เราเตรียมมานะครับนะแต่เราก็พยายามทำให้ครบถ้วนนั่นเองนะครับ
แล้วทำไมก่อนหน้านี้ท่านรองถึงไม่ส่งให้มันครบถ้วนแล้ววันนี้มาแถลงด้วยวาจาอย่างเดียวแต่วันนี้หอบเอกสารมาเป็น
นะ อ๋อไม่ ครบถ้วนอยู่แล้วเราครบถ้วนอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าอันนี้ก็เป็นการเตือนความจำผมไงว่าอันนี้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 มันมีบทบัญญัติหลายมาตรานะครับนะแต่สิ่งทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่แล้วในแต่ละเอกสารที่ส่งให้คณะกรรมการนะครับนะวันนี้แถลงด้วยวาจาไม่มีอะไรนะ
อาจารย์วัดไหนคะ
ฮะ
ที่ให้พี่เสียงคุณ
ชื่อเนี่ย ชื่อ แถวใต้
เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันนะ
ใต้หรือเปล่าคะ
วัดแถวใต้หรือเปล่า
เดี๋ยวค่อยบอกเดี๋ยวค่อยบอกนะ
เกิดไหมคะ
พี่โจ๊กสะกดชื่อให้หน่อยได้ไหม
ฮะ
สะกดชื่อ
ก็มีชอช้างเพิ่มมาตัวเดียวไม่มีอะไรต้องสะกดมาก
สุรเชษ
นะก็สุรเชษฐ์เลยนะโอเคนะได้แล้วน้องดีครับดีครับดีครับขอบคุณมากครับ พี่นะครับ
ท่านผู้ชมครับ แปลงร่างครับท่านผู้ชม เขา เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับ ก็เป็นคำให้ สัมภาษณ์นะครับของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน หลายๆประเด็นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการที่เข้ามาให้ ข้อมูลคำชี้แจงนะครับเพิ่มเติม กับ คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมนะครับหรือว่าก.พ.ค.ตร.ครับท่านผู้ชมครับก็ ต้องบอกว่า บิ๊กโจ๊กเองมาด้วยความมั่นอกมั่นใจนะครับท่านผู้ชมครับ หอบเอกสารนะครับ ปึกโตเลยนะครับแล้วก็ขึ้นไปชี้แจงตั้งแต่ช่วง บ่ายโมง 20 นาทีนะครับแล้วก็ลงมาช่วง 16:30 นาที ขึ้นไปชี้แจงประมาณเกือบ3ชั่วโมงครับท่านผู้ชมครับเกือบ3ชั่วโมงที่บิ๊กโจ๊กนะครับได้ขึ้นไปชี้แจงกับคณะ
ในการอุทธรณ์
ก กรรมการ ตรวจสอบคุณธรรมนะครับหรือว่าก.พ.ค.ต.ร.นะครับ ก็ ดูสีหน้าค่าตาของบิ๊กโจ๊กเองก็ไม่ได้ เครียดอะไรนะแล้วก็บอกอีกนะครับว่าก็มั่นอกมั่นใจนะถึงแม้ว่าจะมีกระแส ออกมาว่าผลที่จะออกมานะครับอาจจะไม่เป็นคุณนะครับกับทางบิ๊กโจ๊กแต่ตัวเองก็บอกว่าไม่เคยได้ยินนะครับกระแสนี้ ไม่ได้ยินเลยนะครับ แต่ก็ทำใจดีสู้เสือหรือไม่อย่างไรครับ แล้วก็รวมไปถึง การเปลี่ยนชื่อนะเราจะเห็นได้ว่าช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราก็จะเห็นว่า บิ๊กโจ๊กเนี่ยได้ไปประกอบพิธีกรรม ที่ จังหวัดพัทลุงนะครับไปร่วมนะครับในพิธีนะครับอันศักดิ์สิทธิ์นะ ของครูหมอโนรานะครับที่พัทลุงนะครับ ก็ แล้วก็จะมีกระแสของการเปลี่ยนชื่อนะครับโดยสะกดเนี่ยนะครับก็คือเพิ่มชอช้างอ่านก็เหมือนเดิมนะครับสุรเชษฐ์หักพานแต่ว่าจากสุรเชษฐ์เดิมนะครับสระเอชอช้างสอฤาษีนะครับแล้วก็ถอสันฐานการันเนี่ยก็คือเพิ่มสระเอชอช้างชอช้างสอฤาษีถอสันฐานการันสุรเชษฐ์นะครับก็อ่านเหมือนเดิมนะครับก็ปกติเพียงแค่ความเป็นสิริมงคลนะไม่ได้มีนัยยะอะไรแต่ก็เป็นสิ่งที่ทาง บิ๊กโจ๊กนะครับได้บอกมาแต่ว่าน่าจะคือในทางความเชื่อแล้วนะครับแน่นอนครับว่า เราก็จะเห็นว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นสายมูนะสายมูเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็อาจจะเป็นการเพิ่มพลังนะครับเรื่องของชอช้างเนี่ยนะครับให้มันมี พลังใหญ่มากยิ่งขึ้นก็เป็นชอช้าง2ตัวซะ ก็มีการลืมถามนะท่านผู้ชมนะเอ๊ะถ้าเกิดว่ามันมีมรสุมอะไรเข้ามาอีกเนี่ยจะต้อง จะเพิ่มช้างอีกสักตัวไหมอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมลืมไปเลยนะครับประเด็นนี้เพราะว่า จากสุรเชษฐ์ชอช้างตัวเดียวมาเป็นชอช้าง2ตัวเขียนก็เพิ่มขึ้นนะครับถ้ามันมีปัญหาจะไปเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งก็เดี๋ยวไว้รอบหน้านะการเข้ามาชี้แจงนะครับในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นครั้งสุดท้ายนะ โดย พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยนะครับก็หลังจากที่ได้ออกมีคำสั่งนะครับให้ออกจากราชการไว้ก่อนทั้งที่ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรเนี่ยนะครับรักษาการแทนผบ.ตร.ในครั้งนั้นเนี่ยนะครับได้มีการเซ็นคำสั่งนะครับให้บิ๊กโจ๊กนะครับออกจากราชการไว้ก่อน ก็มีการตั้งคณะกรรมการนะครับ พิทักษ์คุณธรรมเนี่ยนะครับสอบมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ในวันนี้ ก็เป็นการนัดนะครับทั้งสองคนก็คือทั้งคู่กรณีนะครับทั้งบิ๊กโจ๊กและบิ๊กต่ายนะครับเข้ามาชี้แจงนะครับต่อคณะพิทักษ์คุณธรรมเนี่ยครับ หรือก.พ.ค.ต.รเนี่ยครับเป็นครั้งสุดท้าย โดยวันนี้เราจะเห็นภาพนะครับบิ๊กโจ๊กได้นำเอกสารนะครับกองโตมาเพื่อที่จะมาชี้แจงใช้เวลา ร่วมๆ3ชั่วโมงนะ2ชั่วโมงเศษนะครับขึ้นไปตั้งแต่บ่าย 2:30นะครับกว่าจะลงมาก็คือ5โมง ขอไป4โมง 4โมง4โมงครึ่งนะ4โมงครึ่งก็2ชั่วโมงเศษๆได้นะครับท่านผู้ชม สีหน้าค่าตาของบิ๊กโจ๊กก็ไม่ค่อยได้เคร่งก็ไม่ได้เคร่งเครียดสักเท่าไหร่นะแล้วก็ได้ พบกับบิ๊กต่ายนะครับที่บริเวณชั้นบน ขั้นตอนนะครับในการชี้แจงเนี่ยก็คือบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาชี้แจงก่อนนะ ก็เสร็จในช่วงเวลา 16:30 น. 16:20 น.นะครับโดยประมาณ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็บิ๊กต่ายเนี่ยนะครับก็เป็นคนชี้แจงทีหลังนะครับ โดยอยู่ในห้องเดียวกันนะครับแต่ว่าต่างคนคือบิ๊กโจ๊กเนี่ยชี้แจงก่อนแล้วก็ตามด้วยบิ๊กต่ายแต่บิ๊กโจ๊กเนี่ยจะชี้แจงมากกว่าเพื่อนนะครับใช้เวลาก็คือ2ชั่วโมงเกือบ3ชั่วโมงนะ2ชั่วโมงเศษๆเนี่ยนะครับ มากหน่อยมากกว่าบิ๊กต่ายนะครับ แต่ว่าบิ๊กต่ายเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาในการชี้แจงเนี่ยไม่มากนักนะครับแล้วก็จนปิดการ ประชุมนะในห้องประชุมนะครับบริเวณชั้นบนของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็บิ๊กโจ๊กก็ได้ลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนตามที่ทุกท่านนะครับได้ ติดตามรับชมรับฟังไปเมื่อสักครู่นี้สาเหตุที่ผมเปลี่ยนเสื้อครับท่านผู้ชมครับก็ ผมเห็นว่าระยะเวลานะครับมันค่อนข้างที่จะยาวนานแล้วก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะเดินทางไป ที่ วัดนะครับที่ มีการตั้งบำเพ็ญกุศล ศพของคุณแม่ นะครับ ของ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับก็ขึ้นแท็กซี่ไปแล้วท่านผู้ชม ขึ้นแท็กซี่ไปผลปรากฏว่ามีสายรายงานมานะครับว่า ทาง ที่วัดเนี่ยนะครับก็คือที่วัด เทพศิรินทราวาสเนี่ยนะครับ ทางเจ้าภาพเนี่ยก็คือเขาไม่อนุญาตนะให้ ไลฟ์นะครับให้ถ่ายทอดสด ก็ตัดสินใจครับลงจากรถแท็กซี่ ก็เลยไปป้ายรถเมล์หนึ่ง เสียไป45บาทท่านผู้ชมเสียไปเปล่าๆฟรีๆนะก็ขอโทษขอโพยแท็กซี่นะเพราะว่า ขึ้นแท็กซี่ก็บอกเขาว่าไปวัดศิรินทราวาสเนี่ยนะครับ ผลปรากฏว่าพอเราได้ทราบข้อมูลนะครับว่าในหน้างานเนี่ยเขาไม่ให้ไลฟ์นะครับก็เลยตัดสินใจนะครับลงรถ แล้วก็วิ่งกระหืดกระหอบนะครับเหงื่อเต็มตัวเลยท่านผู้ชมครับ จริงๆก็มีเสื้อสูทนะครับอีกตัวหนึ่งก็เข้าไปเก็บในรถ แล้วก็มาในชุดนี้ไม่ได้เปลี่ยนในชุดยูนิฟอร์มนะครับของ77ของเราก็เลยรีบมานะครับเพราะว่าเกรงว่าเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กจะลงมาก่อนจะไม่ทันก็เลยไม่ได้เปลี่ยนเสื้อนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับนาง ชดช้อยนะครับศรีทวีสินนะครับก็ได้ถึงแก่กรรมนะครับ เมื่อวานนี้นะครับโดยตั้งบำเพ็ญกุศลศพณศาลากวี นิรมิตนะครับวัดเทพศิรินทาวาสนะครับเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ทาง ครอบครัวนะครับก็ได้พระมหากรุณาธิคุณนะครับต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะครับโดยจะมีพิธีรดน้ำพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในเวลา 17 นาฬิกาก็คือณตอนนี้นะครับ แล้วก็ทราบนะครับข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าในเวลา 18 นาฬิกา อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรก็จะเดินทางเข้ามานะครับเพื่อที่จะมาร่วมนะครับ ในการสวดอภิธรรมศพนะครับของคุณแม่ชดช้อย นะครับแล้วก็มาร่วมกันแสดงความไว้อาลัยนะครับต่อการจากไปนะครับของคุณแม่ของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีนะครับโดย คาดว่านะครับก็จะคงจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองนะครับหลากหลายพรรคการเมืองนะครับ รวมไปถึง นักธุรกิจนะครับเยอะแยะมากมายนะครับคงจะคับคั่งนะครับที่วัดศิรินทาวาส วัดเทพศิรินทาวาสนะครับแห่งนี้เป็นแน่แท้นะครับแล้วก็มีข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับก็ดีนะครับที่ตัดสินใจ ไม่ไปนะครับเพราะว่าผู้สื่อข่าว หลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทีวีต่างๆก็ไม่ได้รับอนุญาตนะครับให้ ถ่ายทอดสดด้วยนะครับก็ได้รับอนุญาตเพียงเก็บภาพบันทึก แล้วก็ต่างคนต่างกลับนะครับก็ไม่ได้อยู่รอเพื่อที่จะรายงานสดแต่อย่างใดก็เราอาจจะไม่ได้เห็นบรรยากาศนะครับของการเข้ามาของผู้หลักผู้ใหญ่หรือนักการเมืองนะครับมากนักนะครับก็อาจจะมีการเข้าไปเก็บบันทึกภาพนะครับมีสื่อนะครับ ค่อยนำมาถ่ายทอดก็คงที่จะต้องรอติดตามดูตามหน้าข่าวต่างๆนะครับท่านผู้ชมครับ ต้องตั้งข้อสังเกตนะครับท่านผู้ชมครับว่างาน พิธีในวันนี้นะครับ สวดอภิธรรมศพนะครับของคุณแม่ชดช้อยทวีสิน ฝากฝั่งตรงข้ามนะครับของพรรคการเมืองนะครับของรัฐบาลเนี่ยก็คือโดยเฉพาะฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพรรค ก้าวไกลนะครับพรรค ประชาธิปัตย์ ก็น่าจะมานะแต่ว่าในส่วนของพรรคก้าวไกลจะมีใครมาหรือไม่อย่างไรก็ต้องจับตาดูกันนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะนั่นคือสรุปนะครับ มาให้ท่านผู้ชมนะครับได้ติดตามรับชมรับฟังกันเรื่องของก.พ.ค.ตร.นะครับคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเนี่ยนะครับที่นาย พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กและก็พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรได้เข้ามาให้ข้อมูลในรอบสุดท้ายวันนี้ อาจจะยังไม่มีข้อสรุปนะครับก็ต้องรอระยะเวลาไปอีกนะครับประมาณน่าจะประมาณไม่เกิน 2-3 วันนะครับก่อนที่จะมี คำ เขาเรียกจะเรียกว่าวินิจฉัยก็ไม่ได้นะจะเป็นคำการพิจารณานะท่านผู้ชมนะการพิจารณาโดยบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็บอกว่า เหมือนกับเป็นศาลชั้นต้นนะของ คณะกพคตรเนี่ยครับเป็นศาลชั้นต้นนะครับในการที่จะพิจารณานะครับตัดสินนะครับเป็นการตัดสินในชั้นต้นนะครับของการทำงานของตำรวจทีนี้ก็ต้องตั้งคำถามนะครับว่าถ้าเป็นคุณ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็จะได้กลับนะครับเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นรองผบตร เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อาจจะมีแคนดิเดตมีเป็นแคนดิเดตผบตร ได้ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นลบครับท่านผู้ชมครับ บิ๊กโจ๊กเองนะครับก็ จะต้องไปร้องศาลปกครองต่อแต่บิ๊กโจ๊กก็บอกนะครับว่ามั่นใจนะ ยังคงมั่นใจนะครับว่าทาง คณะกพคตรชุดนี้นะครับก็น่าจะให้ความเป็นธรรมนะครับกับบิ๊กโจ๊กได้เป็นอย่างดีก็ต้องรอติดตามนะครับถึงแม้ว่ากระแสนะครับของคณะกรรมการทั้ง6ท่านนะครับจะ มีกระแสค่อนข้างที่จะหนาหูนะครับว่า ผลที่จะออกมาในอนาคตข้างหน้านี้ มันไม่ได้เป็นคุณกับทางบิ๊กโจ๊กแต่อย่างใดแต่บิ๊กโจ๊กก็เหมือนที่บอกนะครับว่าจะใจดีสู้เสือหรือไม่อย่างไรนะครับบอกว่าไม่ได้ยินเลยนะครับไม่ได้ยินกระแสข่าวแบบนี้เลยนะครับก็ต้องรอดูไปก่อนว่าผลของกพคตรคณะกรรมการตรวจสอบคุณธรรมเนี่ยนะครับพิจารณาจะมีผลในเรื่องของการพิจารณานะครับว่าการที่ให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนนั้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่อย่างไร ขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับท่านผู้ชมครับมีประเด็นอื่นๆแบบไหนอย่างไรก็จะ ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมนะครับขึ้นไลฟ์นะครับให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมรับฟังกันฝากกดติดตามนะครับไว้ในทุกๆช่องทางนะครับของ77ข่าวเด็ดนะครับในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ account เดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ77ข่าวเด็ดไม่ว่าจะเป็นแอปแดงแอปฟ้านะครับหรือว่าทางเว็บไซต์นะครับเพื่อที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับทั่วทุกมุมนะครับของประเทศไทยทั้ง77จังหวัดนะครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับแสงมันค่อนข้างที่จะจ้าผมอาจจะไม่ได้โต้ตอบนะครับกับท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยอย่าลืมนะครับฝากติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยขอบคุณครับรักษาสุขภาพด้วยสภาพอากาศไม่ดีนะครับฝนตกนะครับ หลายๆพื้นที่ของกรุงเทพมหานครก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยอย่าให้เจ็บป่วยอย่าให้ป่วยไข้ ไว้พบกันสวัสดีครับ